เนี่ยมีส่วนร่วมร่วมกัน เพราะว่าไอ้สมุดจดบันทึกเนี่ยเอดิสันไม่ได้จดคนเดียว ทุกครั้งที่มีการทดลองลองผิด ลองถูกต่างๆ
People say I got a
จะต้องมีการจดบันทึกเก็บไว้ และจดบันทึกทุกคนนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากความล้มเหลวอันนั้นนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมในสิ่งที่ได้คือกระบวนการสำคัญในการสร้างนวัตกรรมอันดับที่1นะครับ คุณต้องลองผิดลองถูก คุณต้องลองหลาย ๆ อย่าง อันที่2ครับจดบันทึกครับ ถ้าเป็นยุคนี้ก็คือคุณก็สามารถจดบันทึกเป็น Data เป็น Big Data อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้เลยนะครับ แต่ว่าในยุคนั้นคือเขาใช้ปากกาธรรมดาเนี่ยแหละครับ ดินสอจดบันทึก อันที่ 3 ครับ มันต้องมีหลายคนครับ เอดิสันเก่งมากเรื่องหนึ่ง คือเขาสามารถรวบรวมแก๊งนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเนี่ยที่สุดในประเทศเนี่ยมาอยู่กับเขาได้นะครับ เป็นคนที่อยู่ที่กระบวนความคิดเขาไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ถูกไหมครับ
桜の花びら散るたびに
คุณไม่สามารถที่จะทดลองอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างคนเดียว
届かぬ想いがまた一つ
เพราะว่ามันใช้เวลานานเกินไป แต่ว่าเขาใช้บุคลิกความเป็นผู้นำการดีลต่างๆ
涙と笑顔
ดึงคนที่เขาอยากจะให้มาทำงานด้วยร่วมกันเก่งๆมาช่วยกันทดลอง
桜の花びら散るたびに
หลังจากนั้นเอดิสันก็เขาสามารถคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ ได้เริ่มตั้งแต่อย่างโฟโนกราฟจากเครื่องบันทึกเสียง
届かぬ想いがまた一
หลังจากนั้นเขาก็สามารถที่จะคิดค้น